สวัสดีค่ะ Welcome to Atchima R T W S Channel นะคะ วันนี้เบียจะมาทำอะไร จะมาขอรีวิวผลิตภัณฑ์ที่ได้ซื้อมาใหม่เมื่อ สอง วันก่อน แล้วก็ ประทับใจไหมเอ่อ ไม่ค่อยนะ แต่ว่า เอออยากเอามารีวิวให้ดูสำหรับใครที่กำลังแบบตัดสินใจจะซื้อตัวนี้ นี่เลย ตัวนี้ ตัวนี้คือ Loreal Paris Skin Perfection micellar water ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและเช็ดเครื่องสำอางสูตรน้ำเป็น water base นะจ๊ะจำให้แม่น ออกแบบพิเศษเพื่อผิวที่มีแนวโน้มแพ้ง่ายโดยเฉพาะพิสูจน์แล้วว่าสามารถล้างเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกตกค้างออกได้อย่างหมดจด พร้อมเผยผิว ใหม่ที่ดูเปล่งประกายนี่ คือตัวเนี้ย หลังจากใช้แล้วเนี่ยเฮ้ยหน้าเราเหมือนเราล้างหน้าเลยอะเออคือมันให้ความรู้สึกหน้าชุ่มชื้น เออ แต่ ที่ไม่ประทับใจเลยคือ ไม่ไม่สามารถล้างผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์พวกแบบกันน้ำได้อะอย่างเช่นมาสคาร่าอย่างเงี้ยล้างไม่ออกยังไง ยังไงก็ล้างไม่ออก คือแบบ ปกติเป็นคนแช่ไว้งี้ เอาออกมาก็ยังไม่ออกคือแบบเอ้ยไม่โอเคในเรื่องแบบการจะล้างมาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเบียร์ใช้ล้างรองพื้นที่หน้าหรืออะไรเงี้ยโอเคไหมโอเคอยู่นะสำหรับการล้างรองพื้นตัวนี้ แต่ว่า โอเคแต่ว่า ต้องใช้สำลีเยอะต้องใช้เยอะมากดูสิผ่านไปประมาณ สองวันคือเบียร์ลองใช้กับพี่สาวอีกคนนึงอะนะสองวันสองคนใช้นี่ คือกลัวมันให้ความรู้สึกเหมือนมันไม่เกลี้ยงยังไงก็ไม่รู้นะในแบบสำหรับ เครื่องสำอางที่เป็น water base คือเบียร์เช็ดจนกว่าจะไม่มีเครื่องสำอางติดออกมาเออ โอเควันนี้จะมาลองให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยเบียร์เบียร์เพิ่งทารองพื้นอย่างเดียวนะยังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเพิ่งทารองพื้นก็จะเช็ดให้ดูว่าเฮ้ยใช้สำลีทั้งหมดกี่แผ่นในการแบบจะเอารองพื้นทั้งหมดออกได้โดยใช้ตัวนี้โอเคเริ่มเลยดีกว่าแหมพูดซะเยอะ โอเค ห้าแผ่นผ่านไปแล้ว หน้ายังไม่ค่อยเกลี้ยงเลย คือพอแล้วไม่เช็ดแล้ว นี่ ห้าแผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า คือ คน คือเบียร์เป็นคนแบบพยายามหลีกเลี่ยงวิธีการใช้สำลีที่ค่อนข้างเยอะในการแบบถูหน้า เพราะเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิว คือเฮ้ยไม่โอเคเลย ห้าแผ่นเนี่ย เช็ดไปแล้ว ห้าแผ่น ยังแบบ ออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ที่ไม่ชอบคือ ถ้าเช็ดตาอย่างเงี้ย แสบตา แสบตาจริงๆ เออ คือไม่โอเคเลย ดูดิ ห้าแผ่นไปแล้วใครจะ โอ้โห อีกนิดนึงคือหน้าแหกแล้วอะ เออ คือแบบเช็ดเยอะเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย คือการที่เราเอาสำลีมาเช็ดหน้าเยอะๆมากเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดริ้วรอยได้ไวอะ เออ ซึ่งแบบไม่โอเคเยอะไป อืม อืม ดูสิ ห้าแผ่นอะยังหน้ายังไม่ค่อยเกลี้ยงอะ เออ คือแบบ แล้วดูดิ จะ จะหมดเยอะมาก คือคิดว่าสิบวันอีนี่คงหมดขวดแล้วอะ เออ โอ้ไม่โอเค แต่คงจะใช้ได้ดี แต่คือเบียร์คิดว่ามันก็คงจะใช้ได้ดี ดูสิ เช็ดสิวอักเสบ <laughs> อาจจะใช้ได้ดีสำหรับคนที่แบบ เออ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช้เช็ดหน้าก่อนแล้วค่อยไป ไป ไปล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเครื่องสำอางไม่เยอะอะไรอย่างงี้ โอเค โอเค ต่อไป จะขอลอง เอ่อ มาสคาร่า อันนี้คือเป็นเมเบลีนนะ กันน้ำ แล้วก็จะลองตรงนี้ให้ดู ถูหน่อย ขอถูหน่อย ถูหน่อย ถู มีหลุดบ้างนะ ถูเนี่ย มีหลุด เออ แต่คือถูแรงนะจ๊ะ ต้องถูแรงเลยเนี่ย ถูอย่างนี้เลยเนี่ย ถึงจะหลุดอะ ซึ่งแบบถ้าเราเช็ดกับตากับหน้าแล้วอย่างเงี้ยหลุดอะ ไม่โอเคนะ เออ ดูสิ ต้องถูแรงมาก ถึงจะหลุด คือไม่โอเค ถ้าเป็นแบบเนี้ย จริงๆเบียเคยบอกว่าผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดพวกแบบเครื่องสำอางกันน้ำดีที่สุดคือใช้น้ำมัน ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆจ้ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ ตัวนี้เป็น oil spray นี่แค่แปะลงไปนะ ยังไม่ได้ถูเลยอะ เออ ดูดิ แต่ถ้าลองถู เห็นความแตกต่างปะ ถูแบบเบามากอะ ดูสิ ดูดิ เออ คือความแตกต่างแบบจริงๆเลยอะ เพิ่มเพิ่ม เนี่ย ค่อยๆเช็ดไปอะ คือแบบ เนี่ย รอ ทิ้งไว้หน่อย แล้วก็ค่อยๆเช็ดออก คือเบามือมากดูสิ กับด้านสำลีเช็ดต่อ คือดูทุกอย่างเกลี้ยงหมดจด ไม่ได้ถูแบบแรงแล้วดูดิ ทุกอย่างออกมา เฮ้ยมัน มันต่างกันจริงๆ เออ ดูสิ อันนี้เป็นแบบน้ำ อันนี้เป็นแบบน้ำมัน ดูความแตกต่าง เออ โอเคนะคะ วันนี้เบียร์ก็เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูข้างล่างเนาะ แล้วก็ไปลองซื้อใช้ดู ขวดนี้อยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาท ขวดนี้อยู่ที่ อันนี้ สองร้อยมิลลิลิตร นะ ขวดนี้อยู่ที่ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ หรือ สองร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยแหละ แต่ว่า ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะ เออ แต่คือแบบดีจริงๆ ตัวเนี้ยเช็ดออกง่าย คือก็ยัง confirm เหมือนเดิมว่าอะไรที่เป็น waterproof ใช้น้ำมันเถอะดี ตัวนี้เช็ดแล้วหน้าก็ไม่ได้มันเยิ้มแบบ crazy นะ เออ โอเคอยู่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเนอะ แล้วถ้าใครมีคำถามอีกก็ ยินดีแบบ feel free ได้เลยที่เขียนคอมเมนต์ที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งลิงก์ อีกลิงก์หนึ่งซึ่งเป็นลิงก์ที่แบบเออ how how to ของเบียร์ในการแบบ เอา Makeup ออกจากหน้าเบียร์ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างแล้วก็ recommend ผลิตภัณฑ์ไหนที่เบียร์ใช้เนาะ แล้วก็อย่าลืม subscribe เนาะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่ สำหรับวันนี้เบียร์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ